สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะฮะมี add-on ใหม่เข้ามาใน Minecraft Marketplace แล้วนะทุกคน ชื่อว่า Skibidi Toilet Raids นะทุกคน เขาเคลมว่าสามารถใช้ได้ทั่วโลกนะทุกคน ก็คือทั่วโลกก็คือโลกไหนก็ได้นะฮะ แล้วเขาบอกว่ามี 100 of Skibidi นะ มี Skibidi เป็น100ตัวที่หน้าตาแตกต่างกันนะฮะเนี่ยฮะ Skibidi พวกนี้นะฮะ ก็คือโดยรวมเหมือนกันแต่หน้าตาภายในเนี่ย พวกหน้าตาเนี่ยจะแตกต่างกันนะฮะเขาว่ามาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมี Camera and Titan ด้วยนะ แล้วก็ multiplayer friendly นะทุกคน สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็มีเครื่องของอัปเกรดมาใหม่เต็มไปหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูในคลิปกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่เป็นช่องของผู้พัฒนานะครับผม ชื่อว่าช่อง ของคุณ develop.zip นะทุกคน สามารถเข้ามาดูกันได้นะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่า teaser เป็นยังไงนะครับ เปิดมานี่มีกองทัพ Skibidi เต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค โจมตี นี่ครับ สามารถเชิญเพื่อนมาได้ด้วยนะฮะ เอฟเฟกใช้ได้เลยนะทุกคน แอนิเมชันถือว่าใช้ได้นะฮะ มีเครื่อง คาเมล่านี่ไงอาวุธต่างๆนะฮะ เสกคาเมล่าจากตรงเครื่องนี้ โอเค อ๋อ เราสามารถใส่เขาเรียก perk เหมือน perk ได้ด้วยนะฮะ โอเค มีท่าเต้นด้วย นี่ฮะ Skibidi บุก toilet เอ้ย Skibidi บุกหมู่บ้านนะฮะ ผมอยากได้มากเลยนะ add-on นี้แต่ราคาสูงมากๆนะฮะ โอ้ นี่มัน Skibidi Giant นี่หว่าร่างยักษ์มาก นี่ไททันมาแล้ว อันนี้เป็นร่างเริ่มต้นเลยนะเนี่ย ของ Titan Cameraman เลยนะฮะ นี่ครับผม แล้วเขาก็อ้างว่าเป็น add-on Official แรกด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็น add-on Official ที่ร่วมมือคุณบูมจริงๆหรือเปล่านะฮะ โดยรวมน่าสนใจมากเลยนะฮะ แล้วก็ ทางทีมงานของผู้สร้างเนี่ย ผมไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วนะฮะ เขาก็บอกว่าจะอัปเดตตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะ ทั้งไททันแล้วก็ทั้ง Skibidi นะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ถ้าเจอกันใหม่part หน้านะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ